ดีครับครับผมวันนี้นะเรามาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ใช่ New Fortuner แล้วนะฮะเหมือนทุกคนที่อ่าเหมือนทุกรอบที่ทุกท่านคุ้นเคยกันนะฮะวันนี้มดหยิบมาเป็น พี พี วี เช่นกันนะฮะแต่คนละแบรนด์นะแบรนด์นี้ก็น่าสนใจนะเป็นตัวคันนี้เลยนะฮะ Mitsubishi New Pajero Sport นะ สองจุดสี่ จี ที นะคันนี้นะฮะเป็นหน้า New แล้วเป็นตัว Minor Change เลยนะปี สองพันสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้เป็น โฟร์ Drive นะขับ สี่ นั่นเองนะครับราคานะฮะจากปกตินะราคานะหน้าร้านเราขายอยู่ที่อ่า หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ปี สิบเก้า นะฮะแต่ท่านใดที่ทักมาหานะหรือมาจากคลิปของ Most Best Car โดยตรงเนี่ยโมสจะมอบให้กับคุณลูกค้าในราคาพิเศษ รับส่วนลดไปทันทีเลยนะ สองหมื่น บาทเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะอันนี้โมสตาร์ทเครื่องนะไว้ให้ฟังรอกันแล้วนะครับเสียงเครื่องก็แน่นๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เงียบๆแบบนี้นะฮะตัวไฟหน้านะมากับโคมไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daylight นะครับฝากระโปรงหน้านะฮะมีโลโก้ชัดเจนนะฮะเป็นปาเจโร่สีดำนะฮะปาเจโร่สปอร์ตนะฮะแบบนี้นะฮะ สีดำนี่ตัดกับตัวรถแบบว่าดูสวยแล้วก็ดูสปอร์ตกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะโลโก้มิตซูบิชินะครับตรงกลางนะแล้วก็มีตัวเรดาร์ด้านล่างมาให้นะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดกันเลยทีเดียวนะที่ที่ฉีดน้ำฝนไฟหน้านะมีมาให้นะสำหรับเจ้าตัวปาเจโร่นะเป็นสีขาวมุกนะคันนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นะรัดยางบิสโตนดอกแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคันนี้สภาพพร้อมส่งมอบนะแล้วก็พร้อมใช้งานทันทีนะครับอ่ะตัวดิสเบรกได้มาพร้อมกับเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อนะฮะเซ็นเซอร์เตือนนะซ้ายขวามีมาให้นะครับผม แล้วก็ตัวกระจกข้างเป็นแบบโครเมียมนะสี two-tone ด้านบนสีเงินสีโครเมียมนะแล้วก็ด้านล่างด้านล่างจะเป็นไฟเบอร์สีดำนะแล้วก็มีเป็นตัวกล้องมาให้ด้วยนะเนื่องจากคันนี้เป็นกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะครับตัวที่จะปิดเปิดนะเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะระบบ smart keyless ฝั่งคนขับมีมาให้แล้วนะครับคันนี้สภาพเดิมๆนะเดิมๆรถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้นะฮะโมดถ่ายรูปเสร็จนะอันนี้โมดให้ลูกค้ามารีบรับดูรับชมกันเลยนะฮะกันก่อนก่อนใครเลยนะฮะสำหรับลูกค้าของ Most Best Car นะครับอ่ะตัวเบาะนะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะอ่ะแบบนี้เลยนะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกนะกระจกไฟฟ้านะ ฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบ central lock ไฟฟ้านะครับ ตัวพับเก็บกระจกข้างแบบไฟฟ้า ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Engine Start นะฮะ ปุ่ม Push Start นั่นเองนะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวด้านล่างนะจะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะ เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตัวเซ็นเซอร์อ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่เซ็นเซอร์ฮะเป็นตัวอ่าระบบช่วยในการออกตัวการลื่นไถลนั่นเองนะครับ เบาะภายในนะเบาะภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวพวงมาลัยนะแบบ multifunction เลยนะมี cruise control นะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะตัวรับสายวางสายนะเพิ่มเรียกเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยเลยนะครับอ่ะหน้าจอนะหน้าจอคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นนี่นะฮะตัว Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะฮะด้านล่างจะเป็นแอร์แบบระบบดิจิตอลแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับผม อ่ะด้านล่างลงมาอีกเนี่ยจะมาพร้อมกับเป็นตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะคันนี้เซ็นเซอร์ฟังก์ชันครบๆพร้อมๆเลยนะปุ่มปิดที่เปิดปิดแอร์ราวนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนนะเวลารถเข้าใกล้นะครับแล้วก็ปุ่มปรับแอร์เนี่ยเป็นแบบกรองนะฮะแบบนาโนเลยนะครับอ่ะตัวอ่าเกียร์นะจะเป็นเกียร์แบบออโต้แบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม four wheel drive นั่นเองนะฮะอ่ะปุ่มปรับ four นะฮะตัวนี้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะตัวช่วยในลงอ่าตัวช่วยในการลงที่ลาดชันนะครับผมมีมาให้หมดเลยนะฮะฟังก์ชันครบๆพร้อมๆเลยนะเพดานเกลี้ยงๆเลี่ยมๆแบบนี้นะครับสำหรับ New Pajero ปี สิบเก้า คันนี้ครับอ่าเนี่ยนะฮะดูภายในสิครับคือเบาะนะฮะยังไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะเบาะยังหนังตึงๆอยู่เลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวแอร์ราวทั้งหมดสามตอนนะครับอ่ะจะเป็นแอร์รอบข้างแบบนี้นะตัวจอกลางนะฮะสำหรับคันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ รู power outlet ด้านหลังนะคันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ทั้งหมดสองรูด้วยกันเลยนะครับดิสเบรกนะจะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะครับคันนี้นะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่นะฮะสัญลักษณ์ชัดเจนนะ four wheel drive นะครับ all wheel time control นะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะสัญลักษณ์โลโก้ปาเจโร่นะฮะไฟท้ายนะฮะแบบ แอล อี ดี นะฮะเรียงเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ตัวเจ้าของเก่าจะติดไฟด้านหลังตัวนี้มาให้นะครับจะเป็นไฟสีแดงออกมาเลยนะดูสวยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิดให้ดูรับชมห้องโดยสารด้านหลังนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะเบาะจะมีทั้งหมดสามแถวเหมือน Fortuner เลยนะครับผม อ่ะเบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บพับขึ้นได้นะครับสามารถเลือกใช้งานได้ตามอเนกประสงค์เลยนะครับคันนี้นะฮะรถเดิมๆนะสภาพพร้อมส่งมอบเลยนะอันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะรอยอาร์ครอยเดิมเลยนะฮะนี่นะฮะสังเกตเห็นได้เลยนะฮะฝาท้ายคันนี้ไม่เคยแกะเคยถอดใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็ตัวหัวน็อตนะเป็นสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะมีมาให้ทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะฮะมีมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทั้งหมดหกจุดนะปลอดภัยในการขับขี่แน่นอนนะครับสปอยเลอร์นะด้านหลังมีมาให้นะติดออกศูนย์ออกโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะแล้วก็ห้องโดยสารฝั่งซ้ายนะด้านหลัง คือเบาะด้านหลังเนี่ยถือว่าเกลี้ยงๆเลี่ยมๆนะฮะแล้วก็ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับหนังยังตึงๆพร้อมใช้งานอยู่เลยนะครับอันนี้อาจจะนี่นะฮะอันนี้คือให้ดูตามสภาพตามจริงตามเดิมนะฮะส่วนนี้นะฮะมดสามารถปรับสภาพให้คุณลูกค้าได้อยู่แล้วนะฮะอ่ะเบาะไฟฟ้านะฮะฝั่งคนนั่งนะฮะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านะฮะจะเป็นคอนโซลแบบสีดำแล้วก็มีอ่าถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กตัวนี้มาให้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตัว book เอกสารหนังสือ service นะฮะอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้นะฮะออกมาจากป้ายแดงเลยนะครับผม ครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาเป็นตัวรถยนต์ครอบครัวอยู่นะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเป็นคันไหนนะครับหรือว่าคันนี้นะฮะลองไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆกันก็ได้นะครับผมสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคันนี้ให้ฟังก์ชันครบและพร้อมมากๆเลยทีเดียวนะครับถือว่าตอบโจทย์นะฮะแล้วก็รูปลักษณ์ดูหล่อเหลาเลยนะท่านใดที่สนใจนะรีบติดต่อมาหากมดกันโดยตรงได้เลยนะฮะหรือว่าท่านใดที่สนใจเป็นคันนี้จริงๆนะแนะนำให้โอนจองล็อกคันล็อกสิทธิ์กันไว้ก่อนได้นะครับผมอ่าเพื่อที่ไม่พลาดสำหรับคันคันนี้กันไปนะครับหรือว่านัดวันมาดูนัดวันมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวมดจะขอทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปนี้นะฮะอ่าแล้วก็เบอร์โทรของมดนะติดต่อกันมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะฮะลิงก์ช่องทางการติดต่ออื่นๆเพิ่มเติมนะมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้ทั้งหมดนะรีบติดต่อมาหากมดได้เลยนะท่านใดที่มองหาอยู่เป็นตัว New Pajero คันนี้นะแล้วก็ขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณากันไว้ด้วยนะสำหรับ New Pajero ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะอ่ะลืมนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะฮะขอโทษทีนะฮะมาท้ายคลิปเลยนะครับขอโทษจริงๆนะฮะตัวเลขไมล์คันนี้นะฮะขับใช้งานน้อยมากๆเลยนะขับใช้งานนะ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมอันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะอ้างอิงเลยนะจากศูนย์นะฮะจากศูนย์ที่ลูกค้าเก่าเข้ามานะรอบถัดไป ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ